สัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆมีเรื่องใหญ่ๆ 2 เรื่องเลย คือเรื่องของ FOMC ก่อน
อ่า
พูดไปเดี๋ยวมันจะดูเท่เกินไปนะครับมันคือคณะกรรมการของธนาคารกลางสหรัฐนะครับหรือเราเรียกกันว่าเฟดนะเวลาเราลงทุนในอเมริกาเนี่ยต้องคุ้นหูพวกคำว่าเฟดไปบ้างก็เหมือนกับว่าทุกประเทศก็มีธนาคารกลางของตัวเองประเทศไทยก็มีธนาคารกลางแห่งประเทศไทยทีนี้คณะกรรมการเนี้ย
อืมอืม อืม
FOMC เนี่ยเขาจะทำอะไรนะครับ นี่เรามาดูข่าวกันนะครับดูในกลุ่มของเราผมเพิ่งเขียนไปนี่นะครับคนนี้คือใครครับคุณลุงคนนี้
อืมอืม
เงียบเลยนะครับเจอโรมพาเวลก็คือประธานเฟดคือทำไมมันถึงสำคัญเนาะเดี๋ยว
เฟสนี่คือกองกลางแมนยูปะ
ไม่ใช่นะครับตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่แมนยูแล้วด้วย
<laughs> ใช่ใช่ไม่อยู่แล้วด้วยไปไหนแล้วไม่รู้
นะฮะ FOMC นะครับหรือว่าคณะกรรมการเนี่ยนะครับเขาจะมีการประชุมเพื่อที่จะกำหนดอัตราดอกเบี้ยว่าเฮ้ยอัตราดอกเบี้ยนะตอนนี้ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราควรจะเป็นเท่าไหร่ดี
อ่า
นะครับอัตราดอกเบี้ยมีความสัมพันธ์กับเศรษฐกิจ
อ่า
นะครับเหมือนการซื้อบ้านเลยคุณเดียว
อ่า
สมมติดอกเบี้ยต่ำคุณกล้าซื้อบ้านไหม
กล้าดีแต่เวียต่ำผมสบายใจเลย
ใช่ไหม กล้าซื้อบ้านกล้ากู้กล้าทำอะไรก็ได้เพราะว่าเอ้ยดอกเบี้ยมันต่ำสมมติดอกเบี้ยสัก
อืมอืม
0% อย่างเงี้ยหรือ
อืม
5% หรืออะไรต่ำๆนะเราก็กล้าที่จะทำอะไรนั่นหมายความว่าถ้าอัตราดอกเบี้ยต่ำมันจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ
คิดง่ายๆคือสมมุติว่าคุณไปซื้อของสัก1,000คุณโดนดอกเบี้ย10%เนี่ยคุณไม่ได้จ่ายค่าของ1,000แล้วนะคุณจ่ายค่าของ1,000กับอีก100ถ้าดอกเบี้ยมันต่ำสมมติดอกเบี้ยมันบาทนึง1%เท่ากับคุณจ่ายคุณซื้อของ1,000เนี่ยคุณจ่ายแค่บาทเดียวถูกไหม
10 บาท10 บาทถ้า 1,000 บาท
10 บาท10 บาทเนี่ยมันต่างกันเยอะนะ
อัตราดอกเบี้ยมันก็เป็นการกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจนะทีนี้ถ้าอัตราดอกเบี้ยสูงเกินไปมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่กล้าทำอะไร
อืม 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 อ่า
ถูกไหมเก็บเงินสดไว้ก่อนหรือจะยังไงดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกดอกเบี้ยอะไรพวกนี้มันเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกี่ยวกับทิศทางของโลกเลยก็ได้เพราะว่าอเมริกาเขาก็เป็นเหมือนกับประเทศมหาอำนาจเขาก็จะมีการประชุมความถี่เนี่ยอยู่ที่ราวๆสัก 6-8 สัปดาห์หรือคิดเลขง่ายๆสัก2 เดือนครั้ง
อืม
นะ2 เดือนครั้งนะครับเขาจะมาประชุมกันว่าตอนนี้เศรษฐกิจเป็นยังไงสิ่งที่เขาดูเนี่ยโหการที่เขาจะลดหรือเพิ่มดอกเบี้ยเนี่ยต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่เก่งมากๆเพราะมันต้องดูหลายอย่างนะเช่นดูอะไรเศรษฐกิจตอนนี้เติบโตเป็นยังไงบ้างถ้าสมมุติเศรษฐกิจกำลังไม่ดีแปลว่าเขาอาจจะต้องลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นหน่อย
อืมอืม
แต่เกิดเศรษฐกิจมันโตเกินไปจนเงินมันเฟ้อคือโอ้โหเศรษฐกิจโตมากเงินฟุ่มเฟือยกันข้าวของแพงขึ้น
อืม
เฮ้ยเขาอาจจะต้องเพิ่มดอกเบี้ยไว้หยุดชะลอการใช้เงินหน่อยเนี่ย
อ่า อ่า
แล้วมันมีเรื่องของอัตราการว่างงานอีกเกิดคนว่างงานเยอะแปลว่ากูจะต้องยังไงดี
อ่า
อะไรแบบนี้นะครับมันมีการคำนวณเยอะแยะมากมายเนาะณตอนนี้เราต้องเข้าใจว่าในวันนี้นะครับ 18-19 มีนาเนี่ยเขาจะมีการประชุมกันแล้วแล้วก็จะเปิดเผยออกมาว่าเขาจะลดหรือเพิ่มหรือคงที่อัตราดอกเบี้ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่
อ่า อ่า
4.25 ถึง 4.5% สิ่งที่เฟดควรจะทำเลยนะแล้วก็ผมมองเลยนะก็คือเขาควรทำตามที่นักวิเคราะห์แบบมองไว้ทุกครั้งเนี่ยเวลาเขาจะประกาศนักวิเคราะห์เขาจะมีการคาดการณ์พวกนักวิเคราะห์เนี่ยมีผลกับตลาดมีผลกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะนักวิเคราะห์เนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเอ้ยคงที่ไว้ดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันยังไม่แน่นอนอยู่ในมือใหม่ของประธานาธิบดีนะ
อืม อย่าเพิ่งลดอย่าเพิ่งเพิ่มเอาเท่าเดิมไป
ใช่ถ้าเกิดเขาไม่ลดไม่เพิ่มและคงไว้ตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ผมรู้สึกว่าตลาดหุ้นจะไม่ได้กระเพื่อมอะไรมาก
อืม อ่าก็เหมือนเดิมทรงๆเดิม่
ใช เพราะว่าเป็นเหมือนตามที่หลาย ๆ คนคาดการณ์
อืมอืม
แต่ถ้าเกิดไม่ว่าจะลดหรือจะเพิ่มนะสักนิดนึงนะผมมองว่ามีโอกาสที่มีผลในแง่ลบต่อตลาดหุ้น
อืม
มันอาจจะสมมติลดดอกเบี้ย
อืม
ก็อาจจะสร้างความกังวลได้
อ่า
หรือถ้าเพิ่มดอกเบี้ยก็ยังสร้างความกังวลได้อีกอะไรเงี้ยเป็นผมคาดเดาว่าน่าจะนิ่ง ๆ ไปก่อน
อ่า
และอีกอย่างหนึ่งที่เขายังไม่เพิ่มหรือไม่ลดเนี่ยนะครับเขาก็กำลังมองว่าเงินเฟ้อที่เขาตั้งใจจะลดลงให้เหลือ 2%เนี่ยโดยที่ปัจจุบันนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะคือเดือนที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 3.1% ซึ่งยังไม่ได้ถึงเป้าหมายที่ 2%แต่ว่าก็ไม่ได้สูงจนเกินไป เลยทำให้แบบโอเค ผมมองว่าเขาน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อน ดังนั้นเนี่ยไม่เกินวันพฤหัสเราจะได้รู้อยู่แล้วนะเพราะวันนี้ 18พรุ่งนี้ 19 นะครับพฤหัสเรามีไลฟ์เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นยังไง
อ่า ตกลงจะเพิ่มหรือลด
ใช่ครับโอ้ถ้าเพิ่มหรือลดเนี่ยรับรองมีเรื่องอะไรให้คุยกันยาว
อืม
แต่ถ้าเกิดคงที่เนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกผมคิดว่าก็โอเค
ส่วนมากที่เคยดูมาสมมติว่าถ้ามันลดเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นหรือลงมากกว่ากัน
ถ้าสถานการณ์ปกติแล้วกันนะสถานการณ์เช่นปีที่แล้วที่เฟดเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยตลาดหุ้นจะปรับตัวเป็นบวก
อืมอืมอืม อืม
แต่ว่าด้วยความที่ปัจจุบันเนี่ยพอคุณโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเนี่ยมันมีเรื่องของภาษีมีเรื่องของอะไรเยอะแยะมากมายมีความกังวลเนี่ยการขยับตัวตอนนี้มันยากขึ้นเท่านั้นเองนะฮะคือถ้าเอาเป็นความรู้เป็น concept นะก็คือลดอัตราดอกเบี้ย ตลาดหุ้นควรจะเป็นบวก ถ้าเพิ่มอัตราดอกเบี้ย ตลาดหุ้นควรจะเป็นลบ
อ่า
แค่นั้น อันนี้คือ concept ตามทฤษฎีถ้าอ่านตามหนังสือ แต่ในโลกความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป ผ่านไปหนึ่งอย่างสำหรับ FOMC ที่สำคัญมาก
อ่า
และอย่างที่ 2 ซึ่งผมก็เขียนไปเหมือนกันนะครับ ในโพสต์ของกลุ่ม Rocket Membership นะครับ คืองานที่ผมมองว่าแม่งโคตรใหญ่มากๆ ในทุกๆปีเลยนะครับ ก็คืองาน GTC นะครับ ย่อมาจาก NVIDIA GPU Technology Conference
<laughs> อะไรวะ GTC G มันต้องขึ้นก่อนหรือจะ NVIDIA ได้ไงวะ
เอา NVIDIA GPU ไง
อ๋อเอาจริงๆก็คือ GPU เทคโนโลยี Conference อ่า
คล้ายๆว่าถ้าสมมติบ้านเราแบบใหญ่ๆ ก็สิ่งนี้ก็อาจจะเกิดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
อ่าใช่มันคืองาน อะไรสักอย่างหนึ่งอะอ่ะ
มันคืออย่างนี้ คือ NVIDIA เนี่ยในฐานะที่เราเป็นนักลงทุนเนี่ยช่วงเดือนมีนาคมนะครับเราจะต้องจับตาดูงาน GTC ของ NVIDIA เลย เพราะอะไร เพราะว่ามันคือการเหมือนกับการกำหนดอนาคตของโลกนี้เลยนะ
อืม
ในงานเนี่ยเขาจะมีการพูดถึงว่าเฮ้ยเขามีผลิตภัณฑ์อะไรที่จะออกมาใหม่ แล้วไอ้ทุกครั้งที่ผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่แน่นอนว่าหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าโลกนี้ที่กำลังเป็นเรื่องของเทรนด์ของ AI
อ่า
เทรนด์ของพวกชิปต่างๆนะการที่ NVIDIA เขาบอกว่าเขากำลังจะขายชิปที่แรงขึ้นเท่านี้เท่านี้เนี่ย
อ่า
นั่นหมายถึงอนาคตที่เราเคยวาดฝันไว้มันใกล้ความจริงมากขึ้น
อืม
นะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็ทำให้ AI มันทำงานได้ดีขึ้นอะไรที่เราเคยคิดเช่นหุ่นยนต์เช่นอะไรพวกนี้มันจะเกิดขึ้นเร็วมากขึ้น
อืม อ่า
นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นทิศทางของอนาคตได้จากงานนี้เลยนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เอาหุ่นยนต์เอาอะไรมาเดินเล่นนะครับแต่ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นยังไงซึ่งงานเนี้ยกำลังจะเปิดขึ้นใน4
อ่าใช่
ทุ่มนี้
อ่าจะเปิดตัวพี่ว่า
อีก ใช่อีกครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามีไลฟ์วันพฤหัสเนาะถ้าใครแบบว่าจริงๆผมเชื่อว่าพอเขาเปิดตัวเนี่ยโหน่าจะลงข่าวกันทุกเพจอ่ะมีการสรุปนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบชอบฟังนะเดี๋ยววันพฤหัสเรามาแบบเมาท์มอยกัน
อืม อืม ใช่ ใช่ เดี๋ยววันหนึ่งสมมุติว่าถ้าเพจเราบูมบูมอ่ะเราจะแบบไปนั่งเปิดคลิปเขาเปิดตัวเนาะแล้วก็นั่งคุยกันไปเลยว่าหูแบบ Apple ที่มันเปิดตัวแล้วแบบเชี่ยฟีเจอร์ใหม่
อ่า ใช
เชี่ยชิปนี้ใหม่รอก่อนรอเรามัน
ใช่ ติดอย่างเดียวฟังภาษาอังกฤษไม่ออก
<coughs> ใช่ครับผม
หลอกหลอกหลอกจริงๆเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์นะว่าจะเปิดตัวอะไรบ้างนะครับซึ่งก็หลักๆแล้วมันก็เป็นเหมือนการอัปเกรดนะครับว่าแบบประสิทธิภาพจะดีขึ้น 50% หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยได้สนใจชิปหรอกผมสนใจว่าเฮ้ยหุ่นยนต์กูใกล้จะได้เป็นจริงหรือยังวะเนี่ย
อืมอืม อ่า อ่า
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยดู Netflix
อืม
Electric City
เฮ้ย
เป็นเกี่ยวกับหุ่นยนต์
อืม
คนกับหุ่นยนต์เรื่องมนุษยธรรมคนลบกับหุ่นยนต์
ยังไม่ได้ดูเลย
ซึ่ง ผมรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งกูอยากให้มันเป็นแบบนั้นสักทีอ่ะ
นี่คือคุณกำลังเบียวนะคุณรู้ป่ะเบียวคนสู้กับหุ่นยนต์ซะแล้วอ่ะ
อ้าว ก็กูว่ามันก็ใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆนะ
อืมอืม